พูดเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเรือดำน้ำกันนะครับ
โอเคถอยจะมา
ตอนนี้ น้องพอถอยนะครับ วันนี้ เรือดำน้ำก็จะไปแล้วนะครับ
อย่าพึ่ง มั่วคนนะฮะ นี่ฮะ ระหว่างเลโก้ชิมาที่ไม่มีหัวกับนักเลโก้นักก่อสร้างนะฮะแล้วหนึ่ง
สอง
เอาอย่าพึ่งมาอยู่ตรงหัวดิ เอาอยู่เท่าๆกัน
ไม่กูจะอยู่ตรงนี้ทางนี้
ไอพีชตดไง
มึงมาอยู่ด้านนี้ มึงมาอยู่ด้านนี้
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม
ไอพีช
ผมนำแล้วครับ ผมนำไปแล้วครับ
น้องพอดนี้
มีน้ำตกครับน้ำตกโอ้โห
โอ้ย
ผมนำไปอยู่ครับวันนี้ ตอนนี้ผมนำไปอยู่โอ้โห ไอ้พ่อ ลงงอไปแล้วครับโอ้โหไปอย่างเร็วไวครับ โอ้ วันนี้ผมไปอย่างเร็วไวครับ
หนีพี่หนีถอยถอยถอย
โอ้
โอเค
ย
ไอ้กรรมการ
เฮ้ย
อย่าพอดอย่าพอดอย่า
เฮ้ยบอสอย่า โอ้ตอนนี้ไปแล้วครับ จะถึงเขื่อนแล้วครับ
อุ้ย ลื่น
จะถึงเขื่อนแล้วครับกรรมการ
โอ้ยโอ้ยจะตามถึงทันไอ้น็อตแล้วว่ะ
ถึงเขื่อนแล้วครับ ถึงเขื่อนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนแล้วครับโอ้โห
โอ้
ตอนนี้จะขับจะเร็วขึ้นครับโอ้โหปีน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 
ไหนว่าติดโอ้โอ้ติดไม้โอ้ติดไม้
ผมไปแล้วครับ
ไอ้สัตว์ อองนี้
ไป ที่อื่นแล้วครับตอนนี้
เปี้ยว
เฮ้ย
ยนโอ้ my god โอ้ my god
ปีน
นำเลยฮะ
ผมไปแล้วครับ
นำเลยฮะนำเลยฮะ
โอ๊ย
เดี๋ยวจะชนกระถางต้นไม้เดี๋ยวจะชนกระถางต้นไม้อยู่นี่
พอด เฮ้ยตรงนี้แหละไอ้โพส
นี่นะนี่คือความสุขสันต์นะฮะ ไอ้สัตว์
เพิ่มน้ำนะเพิ่มน้ำความแรงสูงครับ ความแรงสูงครับ
นี่นี่นี่ดิดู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 
ความแรงสูงครับ ความแรงสูง ความแรงสูงผมไปแล้วครับ ความแรงสูงผมไปนู่นแล้วครับ
ไม่โคตรขี้โกงเลย อัดไปเอาไม่เลยไม่ลอยไม่ลอย
ผมไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเริ่มใหม่
เฮ้ยหยุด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 พอดีแล้ว
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่ ล้างเลโก้
ตั้งเลโก้ก่อนไป ไอ้บอลลูกเนี่ย
แป๊บ อย่าพึ่ง มา
ไอ้บอลลูกเนี่ย
มอดมา
เอ้า โทรศัพท์แกถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายยุ
ไอ้บอลลูกเนี่ยมันขวางทาง
มาเดี๋ยว
โอ้โหติดไปแล้วครับ ตอนนี้วิ่งไปถึงแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บ เก็บขยะ
ไอ้แข่งยางแข่งยางครับ
มาต่อเลยต่อเลย
พี่นี่ก็เอากันแล้ว
ได้ทำการเก็บขยะแล้วนะฮะ
พี่
ไป
เฮ้ยมันไม่มีของแข่งแล้ว พี่ไม่มีเลโก้มาแข่งว่ะ
เลโก้เอาตัวทหารน้อยๆก็ได้
นี่พี่เดี๋ยวพี่หาเลโก้ให้
เอ้ามันมีแน่ไอพี่เอาแขนพี่ไป เอาแขนไป
เฮ้ยคนละแขนเว้ย เฮ้ยให้พีทมัน
เอาขาแล้วกันอ่ะ
โอ้ โอ้
โอเคนะฮะตอนนี้เลโก้เริ่มจะไม่มีตัวแล้วฮะพีทในโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เลโก้หน่อย
ไม่เจ็บแป๊บ
ได้เลยค่ะฮะมา
ได้ผมด้วยครับเหมือนเดิมตัวเดิมครับ
นะ
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงนี้เว้ย
ตรงนี้เว้ย
พี่เราตามใคร มา
หนึ่งสองเฮ้ยยัง
หนึ่งสองสาม ไปนะฮะโอ้ยพีทนำเลย
ผมคนสุดท้ายครับกำลังนำไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ โห
กำลังแรงสูงครับ
โอ้โหแรงตรงไหนเนาะ
ผมนำแล้วโอ้ผมแรง
อย่า ไอ้น็อตอย่า
โอ้ผมถึงนี่แล้วนะครับเนี่ย
อย่ากวนตีนน็อตอย่าตีไม้
โอ้ ผมพูดแรงเลย
โอ้โหแม่งแรงถึงไหนวะเนี่ย วู้ดูพวกข้างหลัง
ผมก็แรงแล้วครับ
ใครนอจะแรงกว่ากัน
เฮ้ยลื่นเฮ้ยพี่ทำหน้าไงอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยน็อตอย่าถีบ
กระเด็น ไม่คุณลื่นตรงเนี้ย
งั้นมึงไม่ต้องเล่น
เฮ้ยไปแล้วครับของผมไปแล้วครับนำไปแล้วครับกำลังตามคุณพีทอยู่ครับคุณจมแล้วครับคุณหายครับ
โอ้ เอา จมน้ำเหี้ย อะไรวะ
เฮ้ยขี้โกงตอนนั้นมันอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
เอา แล้วให้กูไปยังไง
เฮ้ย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 
ไปไปไป ไปไปไป
เฮ้ยติดเฮ้ยพีทอยู่ที่เดิมต้องติดที่เดิม
เฮ้ยอย่าเหยียบมาอย่าเหยียบ
ไม่ตอนนั้นมันติดอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันตุกปั๊บ
เฮ้ยในเลโก้กูล่ะ
เริ่มใหม่ไอ้เหี้ยไม่ไปเลย ไปแซงหน้าเลย
ไปไปไปไอ้เหี้ยเลโก้กูจม
อะไรก็
ขอไปแล้วกันเออ
เฮ้ย
เฮ้ยติด
ไอ้เหี้ยกูติด
ไอ้สัตว์เอ้ยกูโยนไปนู่นแม่ง
กูไปนู่นแม่ โอ้ยขี้โกงกันนี่หว่า
งั้นเริ่มใหม่
เขาไม่ขี้โกงเนี่ย
งั้น เอาอย่างอื่น เอาของเล่นอย่างอื่น